ได้เวลาโชว์สินค้าไทย แชร์วัฒนธรรมไทย อาหารไทย ดนตรีไทย ร่วมเชียร์ SME ไทย ให้ขายดีทั่วโลก ITD ขอเสนอ Thailand Trade Exponential Fest 2024 มหกรรมสร้างแรงบันดาลใจให้ SME ไทยดังไกลทั่วโลก พวกเขาพร้อม inspire คุณ จากประสบการณ์จริงของแบรนด์ไทยที่โกอินเตอร์สำเร็จมาแล้ว สาระเต็มอิ่ม สนุกเต็มขั้น ITD พร้อมช่วยคุณ Inspire SME ไทย ติดปีกไกลทั่วโลก Thailand Trade Exponential Fest 2024 แล้วเจอกัน 24 สิงหาคมนี้ งานนี้ฟรี ลงทะเบียนด่วนด่วน